ลูกลูกพี่พาทัวร์มัน
กล้องหน้าเลยไหม
ปรับข้างหน้าไปได้ อ่ากำลังจะเข้าป่าบัดนี้ รถคู่ใจไปทางใดไปกัน
เฮ็ดให้ติดได้สิบ่อยากเมื่อ
ฮะ
เฮ็ดให้บ่อยากเมื่อขนาดนี้ อยู่กับเพื่อน
ไม่เคยเห็นตัว
ปล่อยป่าเนาะ
อ่า ให้เดาเนาะมื้อนี้ หัวหน้าใหญ่สิพาไปทางใดเนี่ย สิขึ้นภูลงห้วยบัด
มันจะปวด
ไปทางนี้เด้อ
ไปไหน
เฮ้ยพี่
ฮะ
เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เออไปพ้นนะ
เซ็ต
โอ
ยืนบน้เทิง
โอ้ย
ตายกลางภูบัดนี้ ลุง
ยืนบนเทิง บอกช้าพอเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอยู่เลย
เดี๋ยวทางนี้สบายทางลงห้วย
ทางนั้นน่ะคือ
มีคือเด้อ
ทางนี้ใครโถยนะมั้ง
ไป ความโดดทุกเมื่อ
ลูกพี่พาซิ่งบัดนี้ไป ลุย
ได้หมวก
ขึ้นเลยตีขึ้นเลย
ฮะ
ขึ้นเลยตี
บ่ได้แล้วมันต้องเอาแบบอุปสรรคในการ
เออ
ไปเนาะต้องเอาทุกช็อต มันสิลงแล้วแล่นไปทาย
แม่นฝีมือโปรเฟชชั่นอลครับแล้วเฮ้ย โอ้ย เอาโอ้ควันเลยเนาะ
เป็นสีสัน มันเป็นแผน
กว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ธุระกันดารน้อยหนึ่ง คงร้อยคงร้อยโค้ง
เช้าโค้งมาแล้ว
โอ้ยเสียว
อีกสองอีกหนึ่งอีกถอย อีกสามโค้ง
ได้แค่สามอยู่เราใส่อยู่นั่น
เกียร์สามก็ เกียร์สามก็ดี
จะเบรกลงโดนโม้
เกียร์เกียร์ เบาเบาเบา ไปประตู
ว่าจะต่ำหัวเลย
นี่
เบรกบ่อยู่ได้หัวหน้า
ย่างอะไร
โอ้
อะไร หมอไม่เมฆ หมอไม่เมฆ มันบ่มีเมฆมันอยู่คือ นี่น้ำมันเราซื้อเทไปฮะ
สเปอร์ร้อยสเปอร์ร้อย
ดึงเบรกขึ้นมา แทงมันไหม้เลยวันนี้
ตัวนี้ป่ะหนองนี่ป่ะ
น้องนี่จะคักเลย ใครอยากได้นะ
โอ้เบื้องหนทางเลย ขึ้นขึ้นกองหินเลยป่ะเนี่ย
เออขึ้นแล้วแหละ
มาดู ขึ้นกอง
เออ
ดูสภาพดูสภาพ โอ้ต่อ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 
วิบากวิบากแหม
บ่ได้ใช้ขนเข้าบ่ทางเส้น
บ่แล้วแก้ไหม
โอ้แก้ไม้ได้ใช่ป่ะเนี่ย
นะ
เออได้
น่าจะคนเขาพี่
ไหม
โอ้แหงนักกว่านั้น
เออนี่เหรอ
อยู่ กันไปหอด
โอ้ยบ่มันยากกว่านี้ก็มีนะโอ้ยนี่สบายกัน
หมาโชค
ยังยากกว่านี้ก็ยังมีอยู่
โอ้
อ๋อดูเส้นทางขึ้นหิน
ได้
เอ้ย
ไหม
ซ่อมนี้ข้างสบายอยู่แล้ว
บาด
เจ้าจ้องกำลัง
ขึ้นผู้แก้ไว้งับเลย
ลงมาพูดแค่นี้ โอ้ยสบาย
ยังมีทางยากกว่านี้อีกมั้
โอ้ย
กันมาซ้ำนี่เครื่องขีดติวแล้วก็ย่อมแล้ว
ยอม ยอมแล้วเฮานะ
เอาไปที่นี่
ขึ้นอยู่คนใหม่คนเก่าก็ได้แล้ว
นี่นี่นะลง ไปที่นี่ละ
ยันนี่บะโตเอาละ
เราต้องอยู่เสมอ
โอ้
ถึงแล
ยสุดท้ายก็มาถึง
้ว
เดี๋ยว
โอ้งามเลย ดูหินผา
ก็ได้นะลูกพี่จัดเลย
สวยงาม ดูสเต็ปการจอดรถจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เอินน่า
ปัง
ถอยหลังยาวๆ
อ่า สมเสย เป๋าหมักกระบก โอ้กบนี่มักไง โอ้ไหลเป๋าแท้ เก็บไปขายแล้วนี่ หินผาหินผา สุดท้ายก็มาถึงจุดเป้าหมาย ป่าธรรมชาติ โอ้
ตัดไปกลางตีอ่ะ
ไว้ไปเจ้าจะบ่บ่เจ้าจะเออจะอยู่ตรงนั้น
บ่ลึกปานนั้นเนาะน้ำเนาะ
โอ้ยวันนี้
ไปทางไหนบ้างไปพี่ได้ป่ะ
ฮะ
ไปพี่ได้ป่ะ
ไปพี่ห้องไม้บ่
จะได้นี่ลองเอา
โอ้โห
ไล่เอา
ลึกปานนี้พุ่นบ่น้ำ
ไปนี่บ่
เออไปเชิงหน้าใช่ตัวไม้ดำตัวใหญ่ตัวสั้นนะ
ก็ต้อง
มันตีมันมีลงดิน
เจ็บน้อง เย็น
เขาใส่ป้อมน้อยเนาะ
ว่ามันพูดเด้ เอาไปใส่อยู่น้ำเทินนั่น มาตัดอยู่เลย ป้อมเนาะมันจม
ไม่หลาย
ขึ้นมาขึ้นมา
แต่ปลาเอามองยังบ่ได้นี่
แต่เป็นเน่าแต่พี่น้อง ไล่ไล่สิหาตอนมันเต้นนี่
เออตัวมันเตี้ยน
โอ้มือใหม่เขาได้พลโตเลยนะ
เชื่อไปเชื่อมด
มันโดนออกโดนเขาเลย แล้วบริกินมันนี่ เด็ดเด็ดโอ้โดดแล้วทางหลังทางหลัง
ลองห้ามบ่
เออ เลี้ยวมาทางนี้ยังแกะบ่าไปได้อยู่พี่น้องเฮ้ย ตาอีตน เอามีดบ่ตัดมองเลย
ตั้งเลยบอก
<laughs>
เป็นหมันคัก
โอ้ยดองผ่านเลย
โอ้ ปลาลายปลาลาย ถึงแล้วถึงแล้วนะถึงแล้วเอาเลย อู้ อู้ โอ้นี่พี่ถึง เอายกขึ้นยกขึ้น โอ้ ปลาไหนบ่ โอ้ตัวใหญ่ใหญ่
เอาเลย นี่นี่ก็ตื้อนี่ แกเขานี่เลย
สองตัว อยู่พี่ตัวหนึ่ง
เกี่ยวไม้เลยตัวนี้
ที่เราแห้งเลยตัวนี้
เกี่ยวไม้เลย
ทึ่งแห้งได้ตัวนี้
โอ้เกือบขาด
จักใส่วะ
ย้ำมาอีกย้ำมาอีก
ปลานั้นปลาขมัน
ไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ยมันเดือน
เกี่ยวไม้
ปลาขาวมันบ่ลุง
ขมัน
โอ้
โอ้ยใหญ่
ครับแช่น่ะ
ปลาขมันทั้งหมด
ทางนั้นสอง
ขาวมันเขาก็ปล่อยจ่ายยังไง
อ้าวเบิ่งพี่น้องผลงานนี่มื้อนี้ <laughs> ของแท้เลยนี่ ใส่มองบัดเดียวได้สำนี่พอแล้ว
โอ้ let's go ไป
ไปไป น้องนี่เป็นน้องสระหัวหน้าโรงเรียน น้องแบบปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ วิวธรรมชาติงาม ปลาลายเยอะแต่ว่าเอาบ่ได้ ตีบาทเดียวแล้วพอมื้อนี้ บาทเดียวได้หกเจ็ดตัวพอละ สวยงามแบบธรรมชาติ
ของแท้ป่ะ ถ่ายถ่ายถ่าย
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ผู้ผู้ติดพ้องล้างพระ
เออตัวหาสมสนุก
เอาขี้มันออกก่อนเด้
เอาไปใช้คีย์
อ้าวจะสัวออกขี้ก็ไล่คือเขา
อะไรนะ
นั่นน่ะมีเสียวสารอีก ต้องเอาทุกรายละเอียดให้เจ้าของงานเพิ่นไปตัดต่อ เพื่อลงขั้นตอนต่อไป